สวัสดีค่ะนักศึกษาทุกท่าน เราจะมาต่อกันที่วิชาระบบบัญชีนะคะ เราจะมาต่อกันที่บทที่สิบ ระบบบัญชีสำหรับการจัดซื้อและการควบคุมสินค้าคงเหลือ จะแบ่งออกเป็นทั้งหมด แปด หัวข้อนะคะ หัวข้อที่หนึ่ง วัตถุประสงค์ของระบบบัญชีสำหรับการจัดซื้อและการควบคุมสินค้าคงเหลือ สอง การแบ่งแยกหน้าที่เกี่ยวกับการจัดซื้อ สาม การควบคุมสินค้าคงเหลือ สี่ การควบคุมพัสดุที่ใช้ในระหว่างผลิต ห้า การควบคุมงานระหว่างทำ หก การควบคุมสินค้าสำเร็จรูป เจ็ด การตรวจนับสินค้าคงเหลือ และ แปด การปรับปรุงสินค้าคงเหลือค่ะ หัวข้อที่หนึ่ง วัตถุประสงค์ของระบบบัญชีสำหรับการจัดซื้อและควบคุมสินค้าคงเหลือ การวางระบบบัญชีที่เกี่ยวกับการจัดซื้ออย่างมีประสิทธิภาพ จะก่อให้เกิดประสิทธิผลดังต่อไปนี้ หนึ่ง การซื้อสินค้าสำเร็จรูป พัสดุในการผลิต จะต้องเป็นของที่ได้รับการอนุมัติให้ซื้อได้ และวิธีการจัดซื้อจะต้องทำตามระเบียบที่วางไว้ สอง เมื่อได้รับของที่สั่งแล้ว ต้องมีการตรวจสอบทั้งปริมาณและคุณภาพของที่สั่งด้วยค่ะ สาม การทำใบสั่งจ่ายและการจ่ายเงินค่าซื้อจะต้องแน่ใจว่าเป็นของตามที่เราสั่งจริง สี่ ของที่ได้รับไว้แล้วนั้นจะต้องมีการควบคุมอย่างเหมาะสม อันนี้ก็จะเป็นวัตถุประสงค์ของระบบ บัญชีสำหรับการจัดซื้อและก็ควบคุมสินค้าคงเหลือ หัวข้อที่สองนะคะ การแบ่งแยกหน้าที่ต่างๆเกี่ยวกับการจัดซื้อ ก็จะเป็นการเสนอซื้อ ขออนุมัติซื้อ เมื่อเราขออนุมัติซื้อเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็จะเกิดการสั่งซื้อเกิดขึ้น เมื่อมีการสั่งซื้อเสร็จเรียบร้อย สมบูรณ์แล้วเราก็จะได้รับของพร้อมกับเอกสารการซื้อ เสร็จแล้วเราก็จะทำการตรวจสอบเอกสารหลักฐานที่เกี่ยวกับการซื้อ และการทำใบสั่งจ่าย อันนี้ก็จะเป็นแผนภาพวงจร หน้าที่ต่างๆเกี่ยวกับการจัดซื้อนะคะ หัวข้อที่สามนะคะ การควบคุมสินค้าคงเหลือ สินค้าคงเหลือของกิจการที่ผลิตสินค้าจำหน่ายเอง อาจจะแยกเป็นสามประเภท ก็คือ หนึ่ง สินค้าสำเร็จรูป คือสินค้าที่พร้อมจำหน่ายได้เลยทันที สอง งานระหว่างทำ ก็คือสินค้าที่อยู่ในระหว่างผลิต สาม พัสดุที่ใช้ในระหว่างผลิต ก็คือส่วนประกอบของการผลิตสินค้านั่นเองค่ะ อันนี้ก็จะเป็นการควบคุม ของสินค้าแต่ละอย่างนะคะ สินค้าคงเหลือแต่ว่าควบคุมในแต่ละจุดทั้งสามจุดนี้ หัวข้อที่สี่นะคะ การควบคุมพัสดุที่ใช้ในระหว่างผลิต แผนกพัสดุหรือแผนกคลังพัสดุนะคะ หนึ่ง มอบให้เจ้าหน้าที่คนใดคนหนึ่งหรือหลายคนเป็นผู้รับผิดชอบในการเก็บรักษาพัสดุทุกชนิด ให้พ้นจากการโจรกรรมและความเสียหายอันเกิดมาจากการเสื่อมคุณภาพหรือภัยธรรมชาติอื่นๆนะคะ สอง จัดหมวดหมู่ให้รหัสพัสดุทุกชนิด พร้อมทั้งจัดให้มีบัญชีย่อยหรือบัตรพัสดุ เพื่อลงบัญชีแบบต่อเนื่องสำหรับพัสดุทุกรายการที่นำเข้ามาจัดเก็บในคลัง หรือมีการจ่ายออกไปค่ะ มีการทำบัญชีเข้าออกรับจ่ายพัสดุ เพื่อตรวจสอบยอดตลอดเวลา สาม ในการส่งใบเสนอซื้อไปให้แผนกจัดซื้อนั้น จะต้องใช้แบบฟอร์มที่ถูกต้องและปฏิบัติตามวิธีการที่กำหนดไว้ในเรื่องของการเสนอซื้อ สี่ เมื่อได้รับพัสดุจากแผนกรับของ จะต้องตรวจสอบให้แน่ใจว่าพัสดุที่ส่งเข้ามานั้น เป็นของที่ใช้ในการผลิตตามปกติ หรือเป็นของที่มันตรงกับที่เราสั่งไปนั่นเองค่ะ ห้า แยกพัสดุที่ได้รับออกเป็นประเภท แล้วตรวจสอบดูทั้งชื่อ ประเภท จำนวน เปรียบเทียบกับใบรับของก่อนนำเข้าเก็บค่ะ หก การจ่ายพัสดุจากคลังจะทำได้ต่อเนื่องเมื่อมีหลักฐานคือใบเบิกซึ่งมีผู้อนุมัติอย่างถูกต้อง อันนี้ต้องมีผู้อนุมัติอย่างถูกต้องเราถึงจะให้เบิกนะคะ สอง ในส่วนของแผนกผลิตนะคะ หัวข้อย่อยคือ หนึ่ง ในการผลิตสินค้าแต่ละครั้ง แผนกวางแผนการผลิตจะคำนวณปริมาณวัตถุดิบและวัตถุดิบที่ต้องใช้ไว้ล่วงหน้า ทั้งนี้เพื่อป้องกันไม่ให้เบิกของมามากเกินความจำเป็น สอง การมอบหมายให้พนักงานคนหนึ่งซึ่งเชื่อถือได้ให้เป็นผู้อนุมัติใบเบิกพัสดุ โดยตรวจสอบกับรายการที่ได้รับจากแผนกวางแผนการผลิต สาม ถ้ามีพัสดุที่เบิกเกินหรือเบิกมาผิด ควรจะจัดส่งคืนคลังโดยทำใบส่งคืน และให้คลังพัสดุเซ็นรับไว้เป็นหลักฐาน เพื่อให้แน่ใจว่าไม่ได้มีการนำของเหล่านั้นออกไปใช้ส่วนตัว อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ แผนกต่อไปแผนกบัญชีนะคะ หัวข้อย่อยคือ หนึ่ง จัดทำบัญชีพัสดุทุกชนิดที่เก็บรักษาไว้ที่คลังพัสดุ สอง ทุกครั้งที่มีการรับหรือจ่ายพัสดุ แผนกบัญชีจะได้รับเอกสารหลักฐานประกอบการรับหรือจ่าย ซึ่งได้แก่ใบรับของ หรือใบเบิก ซึ่งมีผู้อนุมัติอย่างถูกต้อง แผนกบัญชีจะต้องนำเอกสารเหล่านี้มาลงบัญชีคุมพัสดุทันที สาม เมื่อสิ้นงวดจะต้องมีการตรวจนับพัสดุคงเหลือที่มีอยู่จริง และนำรายการที่ตรวจนับได้มาเปรียบเทียบกับยอดคงเหลือตามบัญชี ถ้ามีผลต่างจะต้องทำการปรับปรุงบัญชีให้เท่ากับจำนวนที่ตรวจนับได้จริง อาจจะมีการ เบิกผิดพลาดหรือว่าลงบัญชีผิดพลาดก็ตรวจสอบได้นะคะ ก็ให้บัญชีตรวจสอบ ก็จะมีการตรวจนับพัสดุกัน ตรวจนับยอดที่เหลือจริงกับชนยอดที่บัญชีได้ทำการตรวจสอบไว้อะค่ะ หัวข้อที่ห้า การควบคุมงานระหว่างทำ หนึ่ง การควบคุมต้นทุนวัตถุดิบ ทำได้โดยการวางแผนการผลิต กำหนดจำนวนวัตถุดิบที่จะต้องใช้ในการผลิตแต่ละแผนก และให้ผู้ควบคุมงานทำใบเบิกวัตถุดิบเหล่านั้นขึ้นมา สอง การควบคุมค่าแรงงาน ทำได้โดยการให้หัวหน้าคนงานรับรองบัตรจดเวลาที่คนงานทำขึ้น เพื่อบันทึกเวลาที่แต่ละคนใช้ทำงานในแต่ละงาน สาม ค่าใช้จ่ายโรงงานที่บันทึกบัญชีงานระหว่างทำนั้น แผนกบัญชีต้นทุนจะเป็นผู้คำนวณโดยใช้อัตราที่กำหนดไว้ล่วงหน้า สี่ ส่วนประกอบทั้งสามของต้นทุนก็คือ วัตถุดิบ ค่าแรง ค่าใช้จ่ายการผลิต จะรวมกันออกมาเป็นต้นทุนสินค้าสำเร็จรูป เมื่อสิ้นงวดจะมีสินค้าจำนวนมากที่อยู่ในระหว่างการผลิต ซึ่งสินค้าระหว่างผลิตเหล่านี้ จะต้องมีการควบคุมที่ดีเพื่อไม่ให้เกิดการเสียหายทั้งการทุจริตและภัยธรรมชาติ อันนี้ก็จะเป็นการควบคุมงานระหว่างทำ แผนกต่อไป แผนกบัญชีต้นทุนนะคะ หนึ่ง คำนวณราคาสินค้าที่อยู่ระหว่างการผลิตในโรงงาน โดยคำนวณค่าวัตถุดิบจากใบเบิกวัตถุดิบ ค่าแรงงานทางตรงจากใบลงเวลา และประมาณค่าใช้จ่ายโรงงานโดยใช้อัตราค่าใช้จ่ายโรงงานจัดสรรที่ประมาณขึ้นไว้ล่วงหน้า หรืออาจจะเป็นการ คำนวณค่าเฉลี่ยค่าใช้จ่ายโรงงานหาร สาม เดือน หก เดือนก็ได้ค่ะ สอง การคำนวณราคางานระหว่างทำคงเหลือตามระบบบัญชีต้นทุนตอนและระบบบัญชีต้นทุนงาน มีวิธีการที่แตกต่างกัน ระบบต้นทุนตอนจะมีรายงานต้นทุนการผลิตของแต่ละตอนหรือแต่ละแผนก ซึ่งแสดงจำนวนหน่วยที่ผลิตและราคาต้นทุนหน่วยสินค้าที่ผลิตเสร็จ ซึ่งจะช่วยให้การคิดต้นทุนเพื่อโอนออกจากบัญชีงานระหว่างทำ ดังนั้นยอดคงเหลือในบัญชีงานระหว่างทำจึงแสดงต้นทุนของสินค้าที่ยังผลิตไม่เสร็จ ส่วนระบบต้นทุนงาน จะหาต้นทุนสินค้าที่ยังผลิตไม่เสร็จ ได้จากบัญชีคุมยอดงานระหว่างทำ ในระบบบัญชีต้นทุนงานจะมีการบันทึกต้นทุนของแต่ละงานไว้ในงบต้นทุนงาน เมื่อสิ้นเดือนจะมีการแยกต้นทุนออกเป็นสองประเภท ก็คือ หนึ่ง งานที่เสร็จแล้ว และ สอง งานที่ยังไม่เสร็จ ต้นทุนของงานที่เสร็จแล้วจะนำโอนออกมาจากบัญชีงานระหว่างทำ เพราะว่าเราทำเสร็จแล้ว เมื่อรวบรวมยอดงบต้นทุนงานที่ยังไม่เสร็จแล้วทั้งหมดทุกๆงาน จะต้องเท่ากับยอดคงเหลือในบัญชีคุมยอดงานระหว่างทำอีกด้วย อันนี้ก็จะเป็นข้อแตกต่างระหว่างระบบต้นทุนตอนและต้นทุนงาน ต้นทุนของงานระหว่างทำที่แผนกต้นทุนคำนวณขึ้น ควรจะมีการตรวจสอบเป็นครั้งคราวโดยผู้ตรวจสอบภายในหรือพนักงานบัญชี ก็อาจจะให้ใครเข้าไปออดิตก็ได้ค่ะ เพราะว่ามันก็เสี่ยงต่อการทุจริต หก การควบคุมสินค้าสำเร็จรูป ข้อย่อยก็คือ หนึ่ง จัดทำบัญชีสินค้าสำเร็จรูปในแต่ละชนิด สอง ในกิจการที่ผลิตสินค้าจำหน่ายเอง เมื่อมีการนำสินค้าที่ผลิตเสร็จออกจากโรงงาน มาส่งยังคลังสินค้าสำเร็จรูป จะมีใบนำส่งจากแผนกผลิต ซึ่งในใบนำส่งนี้จะใช้เป็นหลักฐานในการลงรายการในบัตรสินค้าที่แผนกคลังสินค้าและแผนกบัญชี ก็คือ ออกจากคลังสินค้ามาเข้าแผนกบัญชี แล้วก็จะใช้ตัวนี้เป็นการลงบัญชี สาม ในการจ่ายสินค้าออกจากคลัง เพื่อนำไปส่งให้แก่ผู้ซื้อ จะต้องมีหลักฐานคือใบส่งของหรือใบกำกับสินค้า ซึ่งมีผู้อนุมัติถูกต้องแล้วมาแสดง จึงจะจำหน่ายออกไปได้ หัวข้อที่เจ็ด การตรวจนับสินค้าคงเหลือ สินค้าคงเหลือคือพัสดุสินค้าสำเร็จรูปทุกชนิดที่มีไว้ในกิจการ จะต้องมีการควบคุมโดยการลงบัญชีสินค้าแบบต่อเนื่อง คือ ลงทุกครั้งที่มีการรับจ่าย ซึ่งจะทำให้ทราบยอดคงเหลือในแต่ละวัน หรือว่าวันใดวันหนึ่งได้ทันเวลาเลย นอกจากนั้นควรมีการตรวจนับของจริง เพื่อตรวจสอบกับจำนวนที่บันทึกไว้ด้วย เพื่อขจัดข้อผิดพลาดและการทุจริต ซึ่งอาจจะแบ่งการลงบัญชีตรวจนับสินค้าได้เป็นสองวิธีก็คือ หนึ่ง การตรวจนับแบบต่อเนื่องกับ สอง ตรวจนับเมื่อตอนสิ้นงวด การตรวจนับสินค้าแบบต่อเนื่อง ใช้วิธีการแบ่งการตรวจนับสินค้าแต่ละชนิด โดยทั่วถึงกันตลอดทั้งปี โดยอาจจะหมุนเวียนการตรวจนับตามบัญชีคุมสินค้าแต่ละชนิด ฉะนั้นบัญชีคุมสินค้าคงเหลือแต่ละบัญชี จะได้รับการตรวจสอบกับสินค้าตัวจริงอย่างน้อยหนึ่งครั้งในรอบปี หรืออาจจะเป็นหลายครั้งก็ได้ ดังนั้นจึงต้องมีการวางแผนให้มีการตรวจนับสินค้า บางส่วนในแต่ละวัน แต่ละสัปดาห์ หรือแต่ละเดือน อันนี้ก็จะต้องมีการนับอย่างต่อเนื่องไปเรื่อยๆ อันที่สองนะคะ ตรวจนับสินค้าเมื่อสิ้นงวด วิธีนี้บัญชีคุมสินค้าคงเหลือแต่ละชนิด จะได้รับการตรวจสอบกับสินค้าที่มีอยู่จริงตามวันที่กำหนดไว้สำหรับการตรวจนับสินค้า ซึ่งโดยปกติมักจะทำกันในระยะใกล้ๆสิ้นงวดบัญชี วิธีการที่จะช่วยการตรวจนับเป็นไปได้อย่างรวดเร็วและได้ผลถูกต้องนั้นก็คือ ควรกำหนดวันที่ตรวจนับเสียก่อน ซึ่งควรนับใกล้ๆวันที่จะปิดบัญชีประจำปี และเมื่อมีการแก้ไขปรับปรุงรายการบัญชีคงเหลือให้ถูกต้องแล้ว จำนวนสินค้าคงเหลือจะปรากฏในบัญชีคุมยอดแต่ละชนิด ก็อาจจะถือว่าเป็นยอดที่ถูกต้องและจะนำไปแสดงในงบดุลในวันปิดงวดด้วย ก็คือกำหนดวันกันเลยว่าจะนับวันไหน และถ้าเกิดข้อผิดพลาดก็ทำการปรับปรุงได้ก่อนที่จะทำการปิดงวด ก่อนที่จะลงบัญชีในงบดุลนะคะ หัวข้อสุดท้ายนะคะ หัวข้อที่แปด การปรับปรุงสินค้าคงเหลือ เมื่อได้มีการตรวจนับและได้สรุปผลโดยการทำรายงานสินค้าคงเหลือตามที่ตรวจนับได้แล้ว ต้องมีการเปรียบเทียบผลที่ได้จากการตรวจนับกับยอดคงเหลือตามบัญชี และคำนวณผลต่างทั้งปริมาณและจำนวนเงิน รายงานการเปรียบเทียบสินค้าคงเหลือจากการตรวจนับยอดตามบัญชีนั้น แผนกตรวจสอบภายในจะเป็นผู้จัดทำขึ้น เพื่อเสนอกรรมการผู้จัดการในการอนุมัติ แล้วก็จะทำใบโอนบัญชีขึ้น โดยส่งสำเนาฉบับหนึ่งไปให้คลังสินค้าเพื่อปรับปรุงบัญชีสินค้าคงเหลือ ทั้งที่แผนกบัญชีและคลังสินค้าให้ถูกต้องตรงกัน ก่อนที่จะเริ่มงวดบัญชีถัดไป ก็คือถ้าเจอบัญชีไม่ตรงก็คือต้องปรับปรุงเลยค่ะให้ตรง คลิปนี้เราก็จะพูดถึงเกี่ยวกับ ระบบบัญชีสำหรับการจัดซื้อและควบคุมสินค้าคงเหลือ ก็จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ